ในปี 2568 ที่จะถึงนี้ โลกของการทำงานในประเทศไทยกำลังจะเปลี่ยนไปแบบพลิกฝ่ามือเลยครับ เพราะว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับใหม่กำลังจะเข้ามา ซึ่งไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือว่าเจ้าของกิจการ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้กระทบกับทุกคนอย่างแน่นอนครับ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรใหม่ ๆ บ้าง คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ กฎหมายใหม่ฉบับนี้จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคนทำงานไปในทิศทางไหนกันแน่ แล้วมันจะสามารถสร้างสมดุลที่ทุกคนมองหาให้เกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ โอเคครับ เราจะไล่เรียงกันไปทีละประเด็นเลยนะฮะ เริ่มจากภาพรวมกว้างๆกันก่อนว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยน แล้วไปเจาะลึกสิทธิประโยชน์ใหม่ๆ ที่จับต้องได้ อย่างเรื่องครอบครัว แล้วก็เรื่องหลักประกันทางการเงิน จากนั้นจะไปดูในมุมของนายจ้างกันบ้าง ว่าต้องเตรียมตัวอะไร และปิดท้ายกันด้วยเรื่องที่ทุกคนรอคอย ก็คือเรื่องค่าจ้างกับอนาคตแรงงานไทยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย ภาพรวมทั้งหมดทำไมถึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กันตอนนี้ ต้องบอกว่าการปฏิรูปครั้งนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายภาครัฐ ที่ต้องการจะยกระดับมาตรฐานแรงงานของไทย ให้มันทัดเทียมกับสากล แล้วก็ทันสมัยมากขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้เป้าหมายหลักที่รัฐบาลเขาประกาศออกมาเนี่ยนะคะ น่าสนใจมากเลย คือเขาไม่ได้มองแค่เรื่องงานอย่างเดียว แต่เป็นการมุ่งเน้นไปที่การยกระดับคุณภาพชีวิตของคนทำงาน สร้างสมดุลระหว่างเรื่องงานกับเรื่องครอบครัวให้ดีขึ้น แล้วก็ปรับปรุงกฎหมายให้มันเข้ากับสังคมยุคปัจจุบันมากขึ้นด้วยครับ และนี่คือไทม์ไลน์สำคัญที่ต้องจดไว้ในปฏิทินเลยครับ เริ่มต้นวันที่ 1 กรกฎาคม อัตราค่าจ้างขั้นต่ำใหม่จะมีผลบังคับใช้แล้วนะฮะ ตามมาติดๆวันที่ 1 ตุลาคม จะเริ่มมีการส่งเงินสมทบเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง และปิดท้ายปีวันที่ 7 ธันวาคม สิทธิการลาเพื่อครอบครัวชุดใหม่ทั้งหมดจะเริ่มใช้ได้จริงครับ เอาละครับ มาถึงเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามากๆ นั่นก็คือสิทธิประโยชน์ใหม่ๆ เพื่อครอบครัว ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่คือการขยายสิทธิการลาครั้งใหญ่เลย โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็มีลูกครับ การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยก็คือเรื่องการลาคลอดบุตรครับ ดูสิครับ จากของเดิมที่ลาได้ 98 วัน กฎหมายใหม่นี่ขยับเพิ่มขึ้นไปเป็น 120 วันเลยทีเดียว ถือว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆสำหรับแรงงานหญิงเลยครับ ย้ำกันชัดๆอีกทีนะครับ สิทธิลาคลอดใหม่คือ 120 วันเต็มๆเลย โดยใน 120 วันนี้เนี่ย นายจ้างจะจ่ายค่าจ้างให้ 60 วัน ส่วนที่เหลือก็จะได้รับจากกองทุนประกันสังคม ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะครับ และนี่คือไฮไลท์เลยครับ เป็นสิทธิใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในกฎหมายแรงงานไทยเลย นั่นก็คือสิทธิการลาของคู่สมรส เพื่อไปช่วยดูแลภรรยาในช่วงคลอดบุตรได้ถึง 15 วัน และที่สำคัญมากๆ คือ ช่วงที่ลา 15 วันนี้จะยังได้รับค่าจ้างเต็มจำนวนด้วยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีอีกหนึ่งหลักประกันสำหรับครอบครัวที่มีลูกที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษด้วย โดยสามารถลาเพื่อดูแลบุตรที่ป่วย หรือพิการหรือมีความผิดปกติได้อีก 15 วัน ซึ่งในช่วงที่ลานี้จะได้รับค่าจ้าง 50% หรือครึ่งหนึ่งของค่าจ้างปกตินั่นเองครับ โอเคครับ นอกจากเรื่องการดูแลครอบครัวแล้ว กฎหมายใหม่ยังมองไปถึงเรื่องความมั่นคงทางการเงินด้วยนะครับ ด้วยการจัดตั้งกองทุนใหม่ขึ้นมา ที่เรียกว่า กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง แล้วกองทุนนี้มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆ นะครับ มันคือกองทุนภาคบังคับที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นเงินอีกก้อนหนึ่งสำหรับช่วยเหลือลูกจ้างในวันที่ต้องออกจากงาน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะลาออกเอง โดนเลิกจ้างหรือเกษียณอายุ มันเหมือนเป็นตาข่ายความปลอดภัยทางการเงินอีกชั้นหนึ่งเลยครับ แล้วเงินเข้ากองทุนจะมาจากไหนล่ะ ในช่วง 5 ปีแรกนะครับ ตั้งแต่ตุลาคม 2568 ไปจนถึงกันยายน 2573 ทั้งฝั่งลูกจ้างแล้วก็นายจ้าง จะช่วยกันส่งเงินสมทบเข้ากองทุนในอัตราที่เท่ากันเลยค่ะ คือฝ่ายละ 0.25% ของค่าจ้าง ซึ่งนี่เป็นแค่อัตราเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ แต่เดี๋ยวก่อน ก็ไม่ใช่ว่าทุกบริษัททุกกิจการจะต้องเข้าร่วมกองทุนนี้นะครับ กฎหมายเขากำหนดข้อยกเว้นไว้ชัดเจนเลย อย่างเช่น บริษัทเล็กๆ ที่มีลูกจ้างไม่ถึง 10 คน หรือบริษัทที่เขามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้พนักงานอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องเข้า รวมถึงกิจการบางประเภทด้วยครับ ทีนี้เราลองมาสวมหมวกเป็นฝั่งนายจ้างกันบ้างครับ เพราะเมื่อมีสิทธิใหม่ๆ ของลูกจ้างเกิดขึ้น ก็แน่นอนว่าย่อมมีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ ของผู้ประกอบการตามมาเช่นกัน เรามาดูกันดีกว่าครับว่านายจ้างต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง นี่คือ To Do List หรือแผนปฏิบัติการสำหรับนายจ้างเลยครับ หนึ่งเลยคือต้องไปปรับปรุงระบบภายใน ทั้งระบบ HR ระบบจ่ายเงินเดือน ให้มันรองรับกฎเกณฑ์ใหม่ๆ สองคือต้องสื่อสารนโยบายให้พนักงานทุกคนเข้าใจอย่างทั่วถึง และสุดท้ายสำหรับบริษัทที่มีลูกจ้าง 10 คนขึ้นไป จะมีหน้าที่ต้องยื่นรายงานสภาพการจ้างงานประจำปีด้วยครับ และแล้วก็มาถึงประเด็นสุดท้ายที่หลายคนจับตามองมากที่สุด เป็นเรื่องปากท้องโดยตรงเลยครับ นั่นก็คือเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำใหม่ พร้อมกับมองไปข้างหน้าว่า อนาคตของแรงงานไทยจะเป็นอย่างไรต่อไป 400 บาท นี่คือตัวเลขที่เป็นพาดหัวข่าวสำคัญเลยครับ นี่คืออัตราค่าจ้างขั้นต่ำใหม่ที่จะเริ่มใช้ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 แต่ต้องย้ำตรงนี้ว่าตัวเลขนี้ไม่ได้ใช้เท่ากันทั่วประเทศนะครับ แต่จะเน้นไปที่พื้นที่เศรษฐกิจสำคัญๆ แล้วก็ธุรกิจบางประเภทก่อนครับ พอมาดูตารางนี้จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับว่าการปรับค่าจ้างครั้งนี้เนี่ยเขาทำเป็นแบบขั้นบันได ไม่ได้ปรับขึ้นพรวดเดียวเท่ากันหมด อย่างที่เห็นเลยครับ กรุงเทพภูเก็ตจะอยู่ที่ 400 บาท ในขณะที่เมืองหลักๆ อย่างอำเภอเมืองเชียงรายหรือสงขลาจะอยู่ที่ 380 บาท ส่วนจังหวัดอื่นๆ ก็จะมีอัตราที่ลดหลั่นกันไปตามสภาพเศรษฐกิจของแต่ละพื้นที่ครับ คำพูดของคุณบุญชอบ ปลัดกระทรวงแรงงาน สรุปเจตนารมณ์ของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้ดีมากๆ เลยครับ มันคือความพยายามที่จะสร้างจุดสมดุล ระหว่างการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนทำงาน ให้ทันกับค่าครองชีพ และในขณะเดียวกัน ก็ต้องดูแลให้ภาคธุรกิจยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้ด้วย และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดครับว่า การปฏิรูปกฎหมายแรงงานครั้งใหญ่นี้ จะสามารถสร้างสมดุลที่ยั่งยืน ระหว่างชีวิตที่ดีของคนทำงาน กับความอยู่รอดของธุรกิจในโลกการทำงานยุคใหม่ของประเทศไทยได้จริงหรือไม่ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่สังคมไทยต้องร่วมกันหาคำตอบต่อไปครับ